อยู่ๆก็หายไปเฉยเลย
อะไรอ่ะ
เนี่ยเวลาดูจอใหญ่มันสวยเนาะ
ใช่
ถ่ายไม่ทันอ่ะ
แบบ
ถ่ายไม่ทันอ่ะจะเอาช็อตที่เป็นแบบว่าที่เป็นแบบว่าแบบปีนขึ้นไปอ่ะ ถ่ายไม่ทัน
เรื่องโปรแกรมเอาในนี้ก็ได้
เออแค่นี้แค่ไหนดี
ไปดู ไปดูตอนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงสาธารณะ
อ๋อลอง
เราก็แคปเอาในนี้ก็ได้เอาอีกเครื่องนึงเราเปิดซ้ำแล้วก็เอาเอารูปเอากล้องถ่ายเอาไง พอพอลงไลฟ์อย่าเพิ่งเห็น
เดี๋ยวจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้ไปดูเดี๋ยวจะเอาอีกหน่อยนึงมันเอาไว้ไปไม่ถึงนี่เลย
ถ้าอยาก ก็ย้อนดูก็ย้อนดูคลิปตัวเองสิแล้วก็เอา เอาอีกเครื่องถ่ายเอา
เจอดูลงไปสาวเลย
เขาส่งสติ๊กเกอร์ให้ เขาส่งสติ๊กเกอร์ให้สองร้อย เดี๋ยวมันก็ไปเองแล้วก็ คนที่ไหน คนต่างชาติใช่ไหม
แต่ว่าเป็นเงินบาทนะ แต่จะพูดภาษาอังกฤษแต่เป็นเงินบาท
ไหนบีตัวบีหรือตัวเอส ถ้าบีก็เงินบาทไง เงินบาทสองร้อย สองสอง สองร้อย เงินบาท คนต่างชาติคนต่างชาติ สองร้อยสองร้อยบาทถ้าบีอ่ะสองร้อย ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเงินดอลเงินถ้าเป็นเงินดอลมันก็จะเป็นเงินดอลไง อันนี้ตัวบีมันเป็นเงินบาท เอา
มาแล้วนะครับ
เอาติปไปแล้ว
หนุมานนะครับพลาดไม่ได้หรอกนะครับ
หนุมานมาก่อน
หวานเจี๊ยบนะหนุมานนะครับพอไหม พอไหมครับ พอไหมครับ แม่แม่ทางนี้ยังมีแม่แม่ทางนี้ยังมีนะครับ ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ ประธานอยู่ทางนี้ทางนี้
อ้าวบังกันบังกล้องบังกัน กล้องบังกัน เออ
นะครับหนุมานนะครับ
พายเสพายเส